ผมเป็นเทพผมสัมผัสได้ว่ากำลังจะมีเรื่องร้ายผมเลยมาที่นี่ ผมแย่ นี่แสดงว่าผู้ชายคนนี้กำลังคิดร้ายกับผู้หญิงคนนี้นะสิ
คุณฟื้นขึ้นมาสิเจ้าโอ คุณอย่างเงียบอย่างนี้สิ
แต่ก็ดูเขารักกันดีนี่นาหรือว่าจมูกเราเพี้ยนไป แต่เราไม่เคยพลาดนี่นา
จะแลกด้วยอะไรก็ยอมอ่ะ ขอแค่คุณฟื้นขึ้นมานะเจ้าโอ
ถ้าอย่างนั้น ขอตรวจดูความทรงจำหน่อยก็แล้วกันนะ
ผมกับเจ้าโอเจอกันครั้งแรกที่ร้านกาแฟ ปากดีมิสกันโอ๊ย ขอโทษครับคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ นี่คุณกำลังถ่ายคอนเทนต์เต้นเหรอคะ
คุณรู้จักเพลงนี้ด้วยเหรอครับ
รู้จักสิคะ เมื่อวานฉันก็เต้นไป
ถ้าอย่างนั้นเรามาเต้นด้วยกันไหมครับ
ได้เหรอคะ
ครับ
ไปสิ ปากดีมิสแกน
ปากดีมิสแกน ปากดีมิสแกน เราชอบดูหนังแบบเดียวกัน คุณดูดิผมชอบช่องนี้มากเลยนะช่องซูเปอร์ไอดอลเนี่ย
ใช่ มีอีกช่องหนึ่งด้วยนะ ช่องซุปเปอร์พีค
จริงคุณสองช่องนี้ชอบทำหนังแปลกขึ้นทุกวันทุกวัน
จริงคุณทำหนังไม่จบด้วยอ่ะ
อย่าบอกนะว่าคอมเมนต์ต่อขาต่อขาในช่องเนี่ย คุณไปเม้นต์เหรอ
คุณรู้ได้ไงอ่ะ
ผมก็ไปเม้นต์เหมือนกัน ความรักของเราทั้งคู่ดีมากๆผมก็เลยขอเจ้าโอแต่งงาน เจ้าโอครับ
บาสเข้ามาทำไมอ่ะ ฉันอืออยู่
แต่งงานกันนะ
แต่งค่ะ
สวัสดีครับบาสผู้สายครับโรงพยาบาลเหรอครับ
คุณเป็นญาติกับคุณเจ้าโอหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ครับ ผมเป็นสามีของเธอเองครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
คุณเจ้าโอประสบอุบัติเหตุ ตอนนี้อยู่ห้อง ICU ครับ
มันก็ปกติดีนี่นา หรือว่าจมูกเราเพี้ยนไปจริงๆ
ลาก่อนนะ เจ้าโอ
คิดไว้ไม่มีผิด แต่มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง
คุณนี่มันหนังเหนียวจริงๆนะเจ้าโอทั้งที่ผมตัดสายเบรกรถคุณไปแล้วเนี่ย คุณยังจะรอดอีกอะ ลาก่อนนะที่รัก
บาสคุณทำอะไรอ่ะ
ผมกำลังเช็ครถให้คุณอยู่อะ
แล้วเป็นยังไงบ้าง ฉันจะใช้รถออกไปทำธุระ
อ๋อเรียบร้อยดีคุณใช้ได้เลยครับ
ขอบคุณนะ
อีกนิดเดียวแท้ๆผมจะได้เงินประกันชีวิตของคุณอยู่แล้วอะ โถ่ย
ที่แท้ก็เป็นแบบนี้ ทำเลวแบบนี้จงกลายเป็นขนมซะเถอะ
ลาก่อนนะบาส ในที่สุดแผนของฉันก็สำเร็จ
เอาอีกแล้ว ทำหนังไม่จบอีกแล้วเดี๋ยวคนดูก็คอมเมนต์กันมาว่าต่อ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 